ณวัฒน์เคลื่อนไหวหลังประกาศห้ามนางงาม Miss Universe สมัคร Miss Grand วงการนางงามยังมีเรื่องให้ตามกันไม่หยุดล่าสุดค่ะกับประเด็นของทางฝั่งเวทีสัญชาติไทยอย่าง Miss Grand ที่เมื่อวานนี้ได้มีการร่อนจดหมายที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วทั้งโซเชียลถึงเรื่องคุณสมบัติการลงสมัครของผู้เข้าประกวดว่าต้องห้ามมาจากเวที Miss Universe Thailand และเวทีนางงามไทยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปค่ะงานนี้ก็มีทั้งแฟนนางงามที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเสียงแตกออกไปต่างๆนานาบางก็ว่าเวทีมิสแกรนด์เขาชัดเจนเด็ดขาดในแนวทางขององค์กรแต่อีกฝั่งก็มองว่ามันเป็นการจำกัดความของผู้สมัครเกินไปหรือไม่ล่าสุดค่ะณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าขององค์กรมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่ ไอ จี ของตัวเองหลังจากที่มีเสียงวิจารณ์ของแฟนนางงามโดยระบุว่าคุณมีสิทธิ์เลือกไม่ได้สั่งห้ามเลือกและเราก็มีสิทธิ์เลือกนี่คือเวทีมิสแกรนด์และแสดงความเป็นประชาธิปไตยแบบชัดเจนถ้าไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยก็ไปเรียนใหม่เพราะประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าเอาแต่ใจเอาแต่ได้ค่ะ